อย่าเยอะอย่าเยอะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Lady Ping โอ้โหวันนี้จะปิ๊งหรือ
Lady Ping
<laughs> จะปิ๊งหรือไม่ปิ๊งไม่รู้ แขกรับเชิญพิเศษนะวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
พิเศษแค่ไหนคะพี่ไทยคะ
ฮะ อ่ะพิเศษเมื่อก่อนนี่ประมาณสัก3 เดือนเนี่ย
ค่ะ
เคยพาเขามาครั้งหนึ่ง
เหรอคะใครพามาคะ
เราสิ ผมเคยพาบุคคลท่านนี้นะครับมาครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็อยากจะมาพามาครั้งนี้อีกสักครั้งหนึ่งอยากจะให้ดูว่าการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายแล้วก็จากภายในสู่ภายนอกยังไงอันนี้คือหลักประกันของ
ค่ะ
คาราพัสเลยนะครับที่การได้รับประทานโอ้ยพูดไม่ถูก
พูดผิดพูดถูก เอาใครใครอยากรู้แล้วค่ะพี่ไทยค่ะแนะนำหน่อยสิคะ
ฮะ อ่ะวันนี้นะครับขอต้อนรับนะครับผู้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับที่ได้รับประทานอาหารเสริม คาราพัสไปนะครับขอต้อนรับคุณคนึงนิจ ศิริพงษ์ปรีดาหรือน้องยุ้ยครับเชิญครั
เย้
บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พาใครมาด้วยคะวันนี้
อะไรครับ
พาใครมาคะ
ภรรยา <laughs> วันนี้ไม่มีตัวน้อยมา
อ๋อ
เทปที่แล้วจะมีลูกเลิกอะไรมาใช่ไหมนี่เขามาคนเดียว่
ใช เป็นยังไงมั่ง
มาจะมาบอกว่าหลังจากที่วันนั้น
ค่ะ
3 เดือนได้แล้วนะ
ใช่ค่ะ
3 เดือน
3 เดือนที่แล้ว
รับประทานคาราพัสไปเนี่ย3 เดือนแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้ดูเลยว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงยังไง
ค่ะ ค่ะ
คือพูดตรงๆว่าจริงๆแล้วไม่ได้คิดว่าผลตอบรับที่ได้กลับมา จะดีมากขนาดนี้ เพราะว่าปกติยอมรับตรงๆว่า
อืม ค่ะ
มีเงาฝ้าที่หน้าเนี่ยเวลาขับรถเนี่ยคือมันเลี่ยงไม่ได้เลย
ค่ะ
คือจะต้องเจอแน่นอน
เจอแดดเจอ
แล้วถามว่า
ค่ะ
พอโดนปั๊บ ขึ้นเลยทันที
ขึ้นเป็นยังไงคะพี่
ขึ้นเป็นเงาเงาตามขอบหน้าผากตรงข้างๆ
เคยดูปลาวุ้นจิ้นไหม
ก็คือจะเหมือนกับว่าขาวอยู่ตรงช่วงเนี้ย
อ๋
แล้วแบบจะแบบว่ากังวลมาก
อ
เพราะว่าคือพอเป็นปุ๊บเนี่ยคือจะเห็นชัดแล้วว่าเราทาแป้งเราเหมือนกับว่าต้องทาตรงช่วงเนี้ยหนา
อืม
พอทาหนาปั๊บมันก็จะมองเหมือนกับว่าเราแต่งหน้าเยอะ
อ๋อ
จะมองมันจะไม่ใสเท่าที่ควรแล้วถามว่าก็คือลองทุกอย่าง
ค่ะ อ๋อ
ใครว่าอะไรทานแล้วมันดีอะไรใช้อะไรก็คือ
อืม
สุดท้ายก็คือที่เลเซอร์ พอเลเซอร์ปุ๊บพอยิ่งเลเซอร์
ค่ะ
ตอนที่ไปเลเซอร์พอลอกเป็นขุยๆไปพอนั่นปุ๊บใสจริงไหมใสจริงแต่ถามว่าพอโดนแดดปุ๊บ
ค่ะ
ยิ่งกว่าเดิม
ผิวมันจะบาง
มันจะบางแล้วมันจะไวต่อแสงมันก็จะ
เขาเรียกว่าหลอกไงหลอกกินเงินน่ะ
อ๋
คือ
<laughs> นึกออกป่ะ
อ
อ่า
มัน
เราเรียกว่าเหมือนกับเป็นวงจรอุบาทก็คือจะอยู่อย่างเงี้ยก็คือจะเราก็จะไปเลเซอร์แล้วพอเรานั่นปุ๊บเราก็อ่ะ
เออ ค่ะ
พอคล้ำก็กลับไปใหม่ก็คือทุกเดือนจะต้องเป็นอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าดูแลจะต้องไปทายาหมอจะต้องอะไรอะไรเงี้ยพอมารู้จักตัว
ค่ะ
คาราพลัสก็โอเคไม่ได้คาดหวังเลยว่าทานแล้วจะดีจะอย่างนั้นอย่างนี้คือฟังพูดตรงๆแรกๆนะพี่เอา
ค่ะ ค่ะ โอ้ยยังไม่เชื่อ
จากความรู้สึก
ไม่กินเลย
คือแบบ
อ๋อ
ด้วย
เออ
ไม่กินไม่
พี่ไทยยังไม่ทานไม่
คือ
ไม่กิน
ทานน้องเออ
เล่าย้อนนิดนึงว่า เอาไปวางให้พี่บอกว่าเนี่ยเอาไปทานนะไปวางเนี่ยมันดีนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็บอกหรอโอเคโอเคก็วางไว้ที่โต๊ะทำงานก็คือวางไว้แล้วเขาก็มาถาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินหรือยังอ๋อกินแล้วอะไรเงี้ยคือให้เขาสบายใจคือว่า
อ่า ค่ะ
ก็คือไม่พูดตรงๆไม่
ไม่ไม่ไม่
คิดจะทาน
ไม่ใช่เราถามว่าเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงไหมมีความรู้สึกอะไรบ้าง
เออ ค่ะ
ก็กินแล้วไม่เห็นอะไรแล้วก็เอ๊ะเราไปจับได้ตอนที่มันยังเหมือนเดิมไม่
ยังไม่ได้แกะ
ที่โต๊ะทำงาน
ได้แค่อะไรเลย
แพ็กเกจยังไม่แกะ
ไงอยู่ที่โต๊ะ
โอ้โห
เลย
ทำงานแล้วพี่ เขาเข้าไปนั่งทานข้าวในห้องทำงานด้วยเขาก็
โกหกชัด
ค่ะ
แบบมองเขาก็ชอบแบบสังเกตในว่ามีอะไรผิดแปลกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ
แล้วไปเจอกล่องอ้าวหนูยังไม่ทานหรออะไรอย่างเงี้ยบอกก็
เออ
อะไรเงี้ยไม่แบบเขาบอกว่าทำไมอะมันดีนะบอกอ๋อเขาบอกว่าดีพี่ก็เชื่อเขาหรออะไรอย่างเงี้ยคือในตอนที่พี่พูดความรู้สึกให้ฟังอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ
จนกระทั่ง มาที่รายการมาเจอท่านรองนั่งคุยแล้วก็คือคุยเรื่องตัวยาคือคุยเรื่องตัวผลิตภัณฑ์ว่าใช้อะไรอะไรยังไงแล้วพี่ท่านรองการันตีว่าทานเองนะพี่
ค่ะ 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 ค่ะ
ตัดมดลูกออกแล้วก็ทานอะไรอย่างนี้พี่ก็เลย พอมาฟังแล้วแบบเราก็ถึงมั่นใจคือ ลองดู
ค่ะ
ก็ได้ลองทานดูมันก็ไม่ได้เสียหลายอะไรเพราะว่าในตัวยาเขาก็มีอย.ด้วยแล้วมีสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทานแล้ว ไม่น่าจะเป็นอะไรเพราะพี่ก็พูดตั้งแต่แรกแล้วว่าพี่กลัวเรื่องการสะสมของตับอะไรอย่างนี้
ค่ะ
โอเคก็ลองทานแต่ถามว่าคาดหวังไหมไม่ได้คาดหวังอะไรพี่ก็
อ่า
ท่านลองบอกว่าถ้าช่วงแรกคือเราฟื้นฟูเราก็ทานเช้า2ก่อนนอน2แต่พี่อะ
สี่เม็ด
ทานแค่เม็ดเดียว
อ๋อ
พี่ก็แบบลองทานดูก่อนว่าเราจะเป็นยังไงไม่เราจะแพ้หรือเปล่าอะไรก็คือคิดไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พอทานไปได้อาทิตย์นึง
ค่ะ
เฮ้ยคนทักอะ
เออ
แบบพี่ไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะปกติพี่เป็นคนผิวแห้งแล้วพอแห้งปุ๊บมันจะตามมาด้วยเหี่ยว
ค่ะ ค่ะ อืม
มันคือจะแบบเราจะรู้เลยว่ามันจะแบบ
มันจะขาดความชุ่มชื้นของอืม
มันจะ ถูกต้องคือน้ำใต้ผิวมันจะไม่มีมันจะเป็นเหมือนกับเป็นริ้วๆแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเราเองเราสัมผัสได้
ค่ะ ค่ะ อืม
พอทานไปได้1อาทิตย์มีความรู้สึกว่าผิวมันชุ่มชื่นขึ้น
ค่ะ
มันไม่แห้งเหมือนปกติเพราะปกติเวลาที่ก่อนนอนพี่จะต้องทาแบบมอยเจอร์แบบเข้มข้นถ้าไม่ทาจะรู้สึกได้เลยว่าแห้งมากเช้าขึ้นแต่พอทานตัวนี้เข้าไป1อาทิตย์
อ่า อืม อืม ค่ะ
ผิวพรรณมาแล้วอ่ะคือมาแล้วอ่ะคือพี่ก็ยังแบบเฮ้ยจริงหรือเปล่า
อ่า ค่ะ อ่า
เชื่อไหมว่าพี่หยุดทุกอย่างทุกตัว
ค่ะ
ซื้อมาจากญี่ปุ่นคอลลาเจนของญี่ปุ่น
อ่าเห็นบอกไปทานคอลลาเจนญี่ปุ่นแบบแพังด้วย
นะแล้วก็ที่ด งๆมากๆเลยแบบว่าไปเนี่ยคือไกด์พาไปซื้อบอกว่าเนี่ยตัวนี้คนญี่ปุ่นก็ทานกันนิยมมากกล่องนึง
อ๋อ ปรากฏว่าทานแล้ว
7,000 กว่าบาท 8,000
อ๋อฮะ โอ
ก็คือไม่มีค้วามรู้สึกอะไรไง
ก็คือไม่ต่างกันเลยก่อนทานกับหลังทานของญี่ปุ่นก็คือไม่
ใช่ก็คือเฉยๆก็บอกว่าเออดีอย่างนั้นนี้อ่ะโอเคลองดู
อ๋อ ค่ะ
ทานแต่ถามว่ารู้สึกอะไรไหมก็ไม่ได้รู้สึกความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงก็คือว่าเออโอเคได้ทาน
อืม
เออมันคงดีในแง่ที่ว่าถ้าไม่ทานมันคงจะแย่กว่านี้มั้งคือมันคงจะแห้งไปกว่านี้มันก็คงได้แค่นี้มั้งความรู้สึกแต่พอทานคาราพลัสหนึ่งกล่อง
อ่า ค่ะค่ะ อืม
รู้สึกได้เลยว่าผิวชุ่มชื่นขึ้น
อือหือ
พี่ก็แบบเฮ้ยใช่ตัวนี้จริงหรือเปล่าพี่ก็หยุดทุกตัว
ค่ะ อืม
ลองดูแบบคือจะลองดูคือก็ไม่ได้เชื่อง่ายๆคือแบบเอออยากรู้ว่าคือเหมือนพิสูจน์อะอยากรู้ว่าจริงไหมก็ลองหยุด
ค่ะ อืม อืม
ปุ๊บคนทักเยอะมากว่าแบบ
อืม
พี่ไปทำอะไรมา
อ่า
เออพี่แบบ ผิวบอกทำไมหรอก็แบบคือเหมือนกับว่าอยากแบบเช็คอะว่า
ค่ะ
feedback เป็นยังไงเขาบอกว่า
อ่า
ดูมันใสขึ้น
นี่
อ่า
ใสอยู่แล้วแล้วเรื่องหุ่นด้วยล่ะคะ
แล้วพอเดี๋ยวพี่เล่าต่ออีกนิดนึงว่า
อ่าโอเค
1เม็ดปุ๊บ1อาทิตย์พอเข้าอาทิตย์ที่พออาทิตย์ที่2พี่เปลี่ยนแล้วพี่คนทักเยอะพี่เป็น2เม็ด
ค่ะ อ่า อ่า
พอ2เม็ดอีก1อาทิตย์คือเข้าอาทิตย์ที่2ทั้งอาทิตย์เลย
ค่ะ
มันดีขึ้นอีกอ่ะคือชัดมากคือทั้ง
อืม อืม
เงาฝ้าที่มันเคยเป็นตรงขอบขอบหน้ามันจางลงหมดเลยอ่ะพี่แบบเฮ้ยมันใช่แล้วแหละแล้วผิวพี่ก็ไม่แห้งเหมือนเดิมแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
พออาทิตย์ที่3พี่จัดเต็มเลยเช้า2ก่อนนอน2
4 เม็ดต่อวันเลยจัดเต็มแล้ว
4 เม็ดเลยใช่
จุกเลยจุกเลยจุก
เป็นยังไงบ้างคะ จุกอะไรจุกคะพี่ไทยคะใครจุก
<laughs>
จะบอกว่า มันชัดๆเลยคือมัน
ค่ะ
ผิวพรรณแบบว่ามันมาหมดเลยมันบลิงก์มากจริงๆ
ค่ะแล้วเรื่องความกระชับล่ะคะ
คือทุกวันนี้มีแต่คนถามว่า
ค่ะ
ผอมลง5กิโลหรือเปล่า
โอ้
คือมัน firm หมดเลยอะทั้งขาทั้งต้นแขน
อืม ค่ะ
เอวอะไรคือทุกส่วนเลยของร่างกาย
ลุกขึ้นยืนนิดนึงนี่ อ่าโชว์หน่อยโอ้โห
ไม่เห็นขายกขา
คือ
<laughs>
ไม่ <laughs> จะบอกว่าหุ่น
ไม่เห็นขา
firm มาก
จริง
firm ไหมพี่ไฮ
ฮะ
firm ไหม
เฟิ
กระชับไหมกระชับไหม
ร์ม กระชับพื้นที่
ขอบคุณค่ะพี่ยุ้ยเธอเชิญนั่งค่ะเห็นไหมคะคือแบบว่าใสนี่ไม่ใช่ใสแค่เฉพาะใบหน้าคือใสทั้งตัว
ๆใช่ใช่ใช่คือเรื่องจริง
ไม่ถ้า เกิดทานตั้งแต่ตอนแรกที่เราเอาไปให้นะก็โถป่านนี้ก็ใช
รู้เรื่องแล้วใช่ไหมไม่เป็นไร่ตอนนี้ก็ทานแต่บอกว่านอกจากทานคาราพัทเนี่ยยังมีทานอีกตัวหนึ่งด้วยคือตัวอย่างกุ้ยเฟย
ใช่ใช่แล้วค่ะ
เป็นยังไงคะ
ก็
แต่เพิ่งเริ่มใช่ไหมคะ
คือท่าน ใช่เพิ่งจะเริ่มได้ประมาณในหนึ่งอาทิตย์
เพิ่งเห็นอยู่ในตู้เย็น <laughs> เปิดตู้เย็นมาเฮ้ย
เป็นไงคะ
ของใครอะอ๋อนี่ก็ได้ใส่ข้าวมาทาน
อ๋อ
เพราะของพี่ทานหมดไปแล้วสอง
คือท่านลองอ่ะคือบอกว่าคือพี่ก็แบบคือนั่งคุยแบบเออเนี่ยมันดีมากเลยเพราะว่าพี่ช่วงเนี้ย
ค่ะ
นอนดึกมากงานเยอะทุกวันแล้วก็นอนแบบตีสองตีสามตีสี่
ค่ะ อืม โอ้โห
เช้าเนี่ยประมาณ8 โมงต้องตื่นแล้วเป็นอย่างน้อยแล้วถ้าวันไหนที่พี่ไทยเขาไม่อยู่พี่ก็ต้องไปส่งลูกอีกบางทีนอน
ค่ะ อืม
ตีสี่ตื่น7 โมงครึ่งอย่างเงี้ย
โอ้โหไม่กี่ชั่วโมงเอง
คือมันเหนื่อยมากแล้วมีความรู้สึกว่าแต่พี่จะพูดอะไรอย่างหนึ่งนะว่า
อืม
พี่เป็นคนปกติถ้าพี่นอนแบบเนี้ย3 วันน่ะ
ค่ะ อืม
คือแย่แล้วอะแต่ถามว่าตั้งแต่ทานคาราพลัสเนี่ย
น็อกแล้วอะใช่ ค่ะ
พี่ไม่โทรมอะ
อือ
คือชัดเจนมากเลยว่าผิวพรรณยังได้อยู่ทุกอย่างได้ทุกอย่างมาหมดเลยทั้งผิวทั้งความกระชับความอะไรทุกอย่างได้หมดจริงๆแล้วคุยกับพี่เจี๊ยบปุ๊บพี่เจี๊ยบก็บอกว่าให้พี่อะเอาตัวนี้ไปทานเสริมกับคาราพลัสผิวพรรณจะยิ่งดี
ค่ะ อืม อืม
เดี๋ยว
ค่ะ
จะยิ่งดูสดใส
นี้
ค่ะ
คุยเก่งพูดเก่งขึ้นเยอะ <laughs> ตั้งแต่ทำธุรกิจ
<laughs> เขาพูดจากข้างใน
ตั้งแต่ทำธุรกิจอยู่กับสตาร์ซันชายรู้สึกว่าพูดเก่งขึ้นเยอะ
ขายดีมากขายดีมากเอางี้ดีกว่าอยากให้พี่ยุ้ยเนี่ยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะที่สนใจอยากจะ ลองทานคาราพาสเองหรืออยากจะทำธุรกิจเองค่ะเชิญ
คาราพลัสคือคำตอบสุดท้ายของคุณจริงๆค่ะเพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยพี่การันตีได้เลย
นี่ จากคนที่ไม่เชื่ออะไรเลยให้ทานก็ไม่ทานตอนนี้เปลี่ยนใจพอมาทานปั๊บคราวนี้ให้หยุดไม่ยอมหยุดแล้วทานต่อเนื่องเลยทีเดียว
ที่บ้านถังขยะเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ ของอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเต็มถังขยะหมดเลยเอาทิ้งหมดเลย
พี่ไทยถามนิดนึงเขาบอกว่าผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบแล้วอันนี้จริงป่ะ
อะไรนะฮะ
ผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบป่ะแล้วเราชอบป่ะ
ชอบสิแหม
เอาอยากจะฝากบอกอะไรถึงภรรยาเลยไหมคะ
อะไรนะครับ
ที่เขาทานคาราพัท
ก็ดีแล้วเขามาถูกทางแล้ว
ค่ะ
อันนี้มันของราคาประหยัดไง
สัมผัสยังสัมผัสพิสูจน์ยังพิสูจน์เขายังว่าเขานุ่มจริงหรือเปล่า
นุ่มแม่นอนด้วยกันทุกคืน
แหม กระชับพื้นที่นะคะเอาล่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่ยุ้ยมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วนะคะเห็นไหมคะครอบครัวนี้นะคะเขามีเคล็ดลับก็คือคาราพัทนี่แหละถ้าอยากจะกระชับความสัมพันธ์กระชับความแน่นแบบนี้ก็ต้องคาราพัทเลยนะคะวันนี้เราสามคนต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับ
สุดท้ายก็คือที่เลเซอร์พอเลเซอร์ปุ๊บพอยิ่งเลเซอร์ตอนที่ไปเลเซอร์พอลอกเป็นขุยๆไปพอนั่นปุ๊บใสจริงไหมใสจริงแต่ถามว่าพอโดนแดดปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งกว่าเดิม
ผิวมันจะบาง